สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 249 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่เพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ พี่เดี๋ยววันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะราคาแบ่งปันนะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญแหนบนะคะ ของหลวงพ่อฉุยนะคะ พี่เป็นเหรียญแหนบนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ พี่นี่เป็นเหรียญแหนบของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ พี่ เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะ นี่ เหรียญแหนบนะคะ ของหลวงพ่อฉุยนะคะ พี่วัดคงคารามนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญแหนบนะคะ เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ พี่ เหรียญแหนบหลวงพ่อฉุยนะคะ เปิดราคาไว้700 บาทนะคะ สนใจองค์ไหน ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะ พี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะคะ เนื้อดินเก่า เป็นพระรอดกุมหาวันเนื้อดินเก่านะคะ องค์นี้นี่สภาพเนื้อดิน สภาพเนื้อดินเก่าแห้งเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินออกมันๆนะคะ พี่สภาพ เนื้อนะคะนี่เนื้อมันๆแห้งๆเลยนะคะ พี่ พระรอดกุมหาวันนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พระรอดนะคะ พี่องค์นี้นะ เอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อลุ่งนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะคะ พี่นี่สภาพเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเก่าเก็บนะคะ พี่ปี2484นะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้900 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ กระไหลเงินนะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บบ้านๆนะคะ พี่900 บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะเหรียญนี้นี่สภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ นี่เลยนะคะที่ใบหน้าใบตานะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่เป็นเหรียญทองแดง กระไหลทองนะคะพี่นี่เลยนะคะสภาพเหรียญนะคะสวยสมบูรณ์นะพี่ สภาพเหรียญนี่สวยสมบูรณ์เลยนะคะเส้นสายรายยันนะคะชัดเจนนะพี่นะเปิดราคาไว้900บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้900บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม องค์ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่อันนี้จะลงรักเก่าๆนะคะเนื้อออกเหลืองๆนะพี่นะรักแห้งๆนะคะพี่นี่เลย ลงรักเก่าๆแห้งๆปิดทองมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะพี่นะนี่ สมเด็จเก่านะคะพี่เนื้อหามวลสารนะคะ นี่ชัดเจนนะพี่นะเนื้อหามวลสารชัดเจน เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่นี่สภาพ เนื้อสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ800บาทนะคะองค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ นี่เลยนะพี่นะนี่จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นี่เหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะปี07พี่ดูสภาพเหรียญนะคะพี่ชัดเจนนะคะ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะคะพี่นี่เลยนะคะสภาพเหรียญเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่ เหรียญหลวงอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะนี่เลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าเก็บเลยนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกปี07นะคะวัดป่าถ้ำขามนะคะพี่ ปี07นะคะสภาพเหรียญนี่ชัดเจนนะพี่นะ เหรียญชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญฉลุอันนี้จะเป็นเหรียญฉลุของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นเหรียญฉลุของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะคะเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทอง เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะเพื่อความชัดเจนนะคะราคาแบ่งปันนะคะพี่ราคาแบ่งปัน องค์ต่อไปกันเลยนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพใช้ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพใช้นะคะ ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ นี่สภาพเหรียญนะพี่ สภาพเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบนะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่ 1,000 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เป็นเหรียญสภาพใช้งานมานะคะพี่ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะคะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี 2473นะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออี องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเหรียญชัดเจนเลยนะคะพี่เหรียญนี้นี่ดูง่ายๆเลย เหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะพี่ นี่เลยนะคะพี่สภาพเหรียญนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นท่ากระดานนะคะพี่เป็นพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์เนื้อชินสนิมแดงนะคะเป็นพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะคะพี่เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะนี่สภาพเนื้อชินนะคะสภาพชัดเจนนะคะพี่ จะลงทองเก่าๆนะคะพี่สภาพพระนะคะ สวยเลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะคะชัดเจนนะพี่นะ ท่ากระดานนะคะพี่เป็นพระท่ากระดานกุศรีสวัสดิ์นะคะ กาญจนบุรีนะคะพี่เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ท่ากระดานนะคะ องค์นี้นะคะสวยเลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะคะพี่800 บาท องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ สภาพเก่าเดิมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะเปิดราคาไว้700 บาท เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ700 บาทนะพี่นะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จเก่า เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนนะพี่ไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะคะนี่เลยนะคะนี่ บรรยายเลยกันให้ภาพบรรยายแล้วกันเนาะนี่เลยนะพี่นะสมเด็จนะคะพระสมเด็จเก่านะคะเนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะพี่ สภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่สมเด็จเก่านะคะ องค์นี้นะคะเนื้อหามวลสารชัดเจนพี่นะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะพี่ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะ องค์ต่อไปกันเลยนะคะนี่เลยอันนี้จะเป็น รูปหล่อนะคะพี่เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตา เป็นรูปหล่อสภาพเก่าเดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะนี่รูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่พี่ดูสภาพเนื้อนะคะนี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะใต้ก้นนะคะ ใต้ก้นนะพี่นะชัดเจนนะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เกจิดังจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่านะคะพี่สภาพเก่าเดิมนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ปี2461เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทอง เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะปี2461นะคะพี่ปี2461เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะเป็นเหรียญปีลึกเลยนะพี่นะเหรียญนี้ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะนี่ปี2461เปิดราคาไว้800บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะเป็นเหรียญปี2498อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะคะพี่สภาพเหรียญนี่ ตึงสวยชัดเจนนะคะพี่สภาพเหรียญนะคะนี่ใบหน้าใบตาคมชัดนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ปี2498นะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติก กันน้ำอย่างดีเลยนะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ800บาทนะพี่นะ สนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะนี่จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่ไม่ทราบเกจิเหมือนกันนะคะพี่ ใบหน้าใบตานะคะนี่เลยนะพี่นะนี่สภาพ รูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ร่องรอยนะคะ ดูร่องรอยการ หล่อนะคะพี่ร่องรอยการหล่อโบราณนะคะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะเอาไป700บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมปะงามนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยนะคะเดิมๆนะพี่นะเหรียญนะคะ สภาพเหรียญนี่สวยชัดเจนนะคะพี่เหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมปะงามนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆนะคะพี่ อันอยู่ในเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะคะพี่ดู ร่องรอยการปงการปั๊มนะคะเส้นสายรายันนะพี่ ชัดเจนนะคะพี่ปี2483นะคะเปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมปะงามนะคะเอาไป800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นจอบหล่อโบราณนะคะพี่เป็นจอบหล่อโบราณเป็นพิมพ์จอบใหญ่ เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะพี่วัดบางคลานนะคะนี่ สภาพจอบหล่อโบราณเก่านะคะพี่หล่อโบราณเก่าในไข่ปลานะคะชัดเจนเลยนะพี่รอบๆนะคะนี่รอบๆองค์นี่รอยไข่ปลานี่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นจอบหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ เลยนะคะร่องรอยการหล่อนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะเอาไป700บาทนะพี่จอบหล่อโบราณจอบใหญ่นะคะ700บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ700บาท องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะนี่เลยจะมีเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่จะมีรอยคราบกุคราบเก่านะคะสภาพสวย สวยสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีรอยบิ่นรอยแตกไม่มีรอยหักรอย นั่นเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่สภาพนะคะ เป็นสมเด็จนะคะวัดระฆังนะคะพี่สภาพสวยเลย สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะเนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพเนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ ชัดเจนนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะพี่สวยสมบูรณ์นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญ สภาพสวยเลยนะคะด้าน ข้างๆจะมีรอยจาน ข้างๆจะมีรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่สภาพเหรียญนะคะนี่ สภาพเหรียญนี่สวยๆเลยด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆด้วยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่มีรอยจานชัดเจนเลยเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะจะส่งของให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะขอคนพร้อมรับนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่หลังหนังสือปี05นะคะใต้ฐานจะมีตัวทอนะคะพี่เป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่นี่ สภาพสวยๆเลยนะคะพี่สภาพสวยๆเลย หลังหนังสือปี05นะคะพี่ด้านหลังนะคะ ลายหนังสือนะพี่นะเส้นสายลายยันนะคะชัดเจนนะพี่ เส้นสายลายยันนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดใต้ฐานมีตัวทอนะคะเปิดราคาไว้900บาท เปิดราคาไว้900บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะ900บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา อันนี้จะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่ยิ้มเป็นพิมพ์ชรูดนะคะพี่ เป็นพิมพ์ชรูดอันนี้จะลงรักลงทองเก่าๆไว้นะคะพี่ ปิดตาปู่ยิ้มนะคะ อยู่ในเลี่ยม เก็บผิวอย่างดีเลยนะพี่นะสภาพเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ เนื้อเก่าๆรักแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่รักแห้งๆร่อนๆเลยนะคะ ปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆสภาพเก่าๆเลยนะคะพี่เลี่ยมนะคะเปิดราคาไว้นะคะ800บาทนะคะพี่ปิดตาปู่ยิ้มนะคะ800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดน้อยนะคะปี2459นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะคะพี่นี่เป็นเหรียญกระไหลเงินเก่าๆนะคะ สภาพเหรียญนะพี่นะนี่ผ่านการใช้งานมานะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดน้อยนะคะพี่สภาพเก่าๆเลยนะพี่นะ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เหรียญนะคะนี่ดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเหรียญ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออยู่วัดน้อย เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติก เก็บผิวกันน้ำอย่างดีนะพี่นะ สภาพเหรียญนะคะนี่ชัดเจนนะพี่นะใบหน้าใบตานะคะ ใบหน้าใบตานี่ ดูง่ายๆกันเลยนะพี่นะนี่มีรอยจานนะคะด้าน ข้างๆเหรียญจะมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่เส้นสายลายยันนะคะ คมชัดนะคะพี่ หลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่ นครราชสีมานะคะปี17นะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะคะสนใจองค์ไหนนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะเพื่อความชัดเจนพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ องค์ต่อไปนะคะนี่จะเป็นพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะเป็น เนื้อดินเก่านะคะพี่เป็นพระเนื้อดินเก่านะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ นี่เลยนะพี่นะนี่พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะพี่นะพิมพ์นี้นะคะ พ่อปานนะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะ เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่พ่อปาน เปิดราคาไว้700 บาทนะคะสนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตา องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ลงรักถักเชือกเก่า ลงรักถักเชือกเก่าๆไว้นะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะนี่เลย เชือกนะคะสภาพเชือกนี่ เก่าๆเลยนะพี่นะเชือกนะคะนี่รอยลงรักนะคะ สภาพรอยลงรักเก่าๆนะคะพี่ถักเชือกเก่าๆสภาพชัดเจนเลยนะพี่นะปิดตา หลวงพ่อแก้วนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะเอาไปราคาแบ่งปันนะคะพี่ ราคาแบ่งปันราคาจับต้องได้นะคะ องค์นี้จะเป็นปิดตาแข้งหมอนนะคะของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ เป็นพระปิดตาแข้งหมอนนะคะของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอันนี้จะมีรอยลงทองนะคะพี่นี่ปิดทองเก่าๆนะคะ สภาพแห้งๆเลยนะพี่นะนี่ ด้านหลังจะมีรอยยันนะคะนี่ เป็นปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะเปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาท ปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะสนใจนะคะพี่เช่าหาบูชากันได้นะคะราคาแบ่งปัน องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพระครูบวรธรรมกิจนะคะ ปี2498นะคะวัดบ่อเงินนะคะพี่เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงเก่านะคะสภาพสวยนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเลยนะคะเหรียญพระครูบวรธรรมกิจนะคะวัดบ่อเงินนะคะพี่ นี่เลยนะคะสภาพเหรียญนะคะสวยสมบูรณ์นะพี่นะ เส้นสายลายยันนะคะชัดเจนเลยนะพี่อักษรอักขระ คมชัดนะคะเปิดราคาไว้800 บาท พระครูบวรธรรมกิจนะคะปี2490นะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญปาดตาลของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ เป็นเหรียญปาดตาลของหลวงพ่อคงนะคะ นี่เลยนะคะพี่สภาพเหรียญนะคะ ในหน้าใบตานะคะพี่เป็นเหรียญป่าตาลของหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะพี่ คล้ายๆเงินนะคะพี่ สภาพเหรียญนะคะพี่นี่เลยนะคะคล้ายๆเงิน คล้ายๆเนื้อเงินนะคะเปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เหรียญป่าตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อมั่นหลังเสานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมั่น พระอาจารย์มั่นนะคะหลังเสานะคะนี่เลยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่นี่ ขอบด้านขอบเหรียญนะคะพี่รอยไข่ปลานี่สวยสมบูรณ์เลยชัดเจนเลยนะคะ อักษรอักขระใบหน้าใบตานะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเหรียญ หลวงพระอาจารย์มั่นหลังเสานะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะ800 บาทนะคะพี่เหรียญนี้ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เหรียญ หลวงพ่อมั่นหลังเสานะคะ800 บาท องค์ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังยันนะคะไม่ทราบที่นะคะพี่จะปิดทองเก่าๆเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดนี่เลยนะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ปิดทองเก่าๆไว้นะคะพี่ ด้านหลังจะมีรอยยันนะคะนี่นะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยยันแบบนี้เลย ไม่ทราบเกจิอาจารย์เหมือนกันนะคะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่ นี่เลยนะคะข้างๆจะมีรอยจานนะคะ ข้างๆจะมีรอยจานนะพี่ปิดตาไม่ทราบที่นะคะเปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาท ปิดตาเก่าไม่ทราบที่หลังยันนะคะ700 บาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จะมีรอยคาบกุ จะมีรอยคราบกุนะคะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะคะพี่ องค์นี้นะคะนี่เลยนะคะนี่มีรอยคราบกุคราบเก่านะคะ ติดอยู่นะพี่นะนี่มองแทบจะไม่เห็นพระเลยนะพี่นะสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จที่มีรอยคราบกุคราบเก่านะคะพี่ชัดเจนเลย นี่เลยนะคะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้700 บาท สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีนะคะพี่ เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ สนใจองค์ไหนนะพี่โทรมาได้เลยนะคะสายด่วนสายตรงนะคะมีเก็บปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะ นี่เลยนะคะพี่สภาพ เนื้อเดิมๆเก่าๆนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะนี่สภาพการหล่อนะคะ สภาพการหล่อแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ชัดเจนเลยนะคะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เปิดราคาแบ่งปันนะคะพี่ใบหน้าใบตานะคะพี่ นี่เลยนะคะสภาพใช้งานมานะพี่นะ ผ่านการใช้งานมานะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่องค์นี้ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าอีกองค์หนึ่งนะพี่นะองค์นี้องค์เล็กๆนะคะ สมเด็จองค์เล็กๆนะคะแต่เนื้อหามวลสารนี่สวยเลยนะคะพี่ชัดเจนเลย เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่สมเด็จเก่า เป็นพระสมเด็จเก่าที่มีเนื้อหามวลสารนี่ที่สวยเลยนะพี่นะสวยคลาสสิกเลยนะคะพี่สมเด็จองค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาท สมเด็จเก่านะคะสนใจนะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะราคาแบ่งปัน องค์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดก่างนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดก่างนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเป็นเหรียญเสมา เก่าๆนะคะพี่เป็นเหรียญเสมาเก่าๆใบหน้าใบตานะคะ ชัดเจนนะพี่ใบหน้าใบตาชัดเจนเลยนะคะด้านหลังนี่เส้นสายลายยัน คมชัดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อหร่ำวัดก่าง เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะอันนี้จะเป็น เนื้อว่านนะคะจะจุ่มรักเก่านะคะพี่ เป็นเนื้อว่านจุ่มรักเก่านะคะพี่หลวงปู่ทวดนะคะสภาพรักนี่ก็ร่อนๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อว่านแห้งๆเลยนะคะนี่ เห็นเนื้อว่านแห้งๆเลยนะพี่นะด้านในนะคะนี่เห็นเนื้อในเลย เห็นเนื้อในแห้งๆเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านลงรักนะคะพี่800 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสนใจนะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะเพื่อความชัดเจนนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เนื้อว่านลงรักเก่านะคะ800 บาท องค์สุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ พี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก็บ เลี่ยมกันน้ำนะคะ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะ พี่เหรียญตึงๆคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้าใบตานะคะ พี่ชัดเจนนะคะ ใบหน้าใบตาชัดเจนนะพี่นะด้านหลังนะคะ นี่เลยนะคะนี่ ด้านหลังนะคะ เหรียญนี่ตึงสวยเลยนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลย เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ800 บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่ขอคนพร้อมรับนะคะสำหรับปลายทาง สนใจองค์ไหนนะพี่โทรมาได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรง ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ขอบคุณพี่ FC นะคะ ที่เข้ามาชมจนจบเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ